สวัสดีครับ ผมนายกีรติศักดิ์ ภูเก้าล้วน ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกระบี่หมายเลข 2 อดีตนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ 8 สมัย ผมเป็นนักบริหารและพัฒนาเมืองกระบี่มาแล้วกว่า 35 ปี ผมมีนโยบายด้านการพัฒนาเมือง 6 ด้าน วันนี้จะพูดถึงด้านที่ 2 ครับ คือเมืองสีเขียว Green City ซึ่งมีโครงการต่างๆ ดังนี้ ส่งเสริมพลังงานทางเลือกด้วยระบบโซลาร์เซลล์ เช่น โซลาร์เซลล์ลอยน้ำที่บ่อบำบัดน้ำเสีย และหลังคาตลาดสดมหาราช ส่งเสริมให้มีการนำระบบโซลาร์เซลล์มาใช้กับไฟฟ้าแสงสว่างสาธารณะ และในหน่วยงานของเทศบาลเพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาย่านอัจฉริยะเมืองกระบี่ Smart Block Smart City เพื่อปรับปรุงบริเวณย่านการค้ามหาราช ส่งเสริมให้มีการพัฒนาเมืองภายใต้แนวคิด การพัฒนาเมืองเป็นเมืองน่าอยู่ เมืองทันสมัย ให้ประชาชนในเมืองมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขอย่างยั่งยืน โดยให้คนในเทศบาลได้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยและชาญฉลาด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการและการบริหารลดค่าใช้จ่ายโดยมีส่วนร่วมของประชาชน เช่น เทศบาลเมืองขอนแก่นเป็นต้น ส่งเสริมระบบบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีธรรมชาติบำบัด โครงการสวนสาธารณะแห่งใหม่ ปรับปรุงบริเวณพื้นที่ฝังกลบขยะ 200 ไร่ ให้เป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ คืนพื้นที่สีเขียวให้ชาวเมืองกระบี่ จัดภูมิทัศน์เมืองใหม่ให้สวยงาม ปรับปรุงเมืองกระบี่ให้ดียิ่งขึ้น โดยการนำสายไฟลงดินและปรับปรุงทัศนียภาพ ส่งเสริมสนับสนุนการทำธุรกิจสีเขียว เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วยเศรษฐกิจสีเขียว สวนสาธารณะ การปรับปรุงฟื้นฟูเมือง โครงสร้างพื้นฐานสีเขียว เกษตรและอาหารปลอดภัย พลังงานเขียว อุตสาหกรรมเขียว และสุขภาวะเมืองเกณฑ์ Smart City Green City กระบี่จะกลายเป็นเมืองสีเขียว นโยบายทั้งหมดที่ผมกล่าวไป ผมทำได้จริง ดังที่ท่านเห็นผมทำมาตลอด และผมพร้อมทำทันที